ก่อนปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า การพิจารณาพิพากษาคดีที่เด็กและเยาวชนกระทำความผิด ศาลจะพิเคราะห์ถึงความรู้สึกผิดชอบของเด็ก ประกอบกับลักษณะของความผิด และกำหนดโทษไปตามความเหมาะสม ส่วนการควบคุมเด็กที่กระทำความผิด ได้มีการจัดตั้งโรงเรียนดัดสันดานขึ้นที่เกาะสีชัง อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี ใช้เป็นสถานที่ควบคุมตัวและแก้ไขอุปนิสัยเด็กที่กระทำความผิดที่มีอายุระหว่าง สิบ ปีถึง สิบหก ปี อันเป็นการปฏิบัติต่อเด็กหลังจากศาลมีคำพิพากษาหรือคำสั่งแล้ว ส่วนวิธีการปฏิบัติต่อเด็กในระหว่างที่จับกุมและระหว่างการพิจารณาคดี ไม่มีกฎหมายบัญญัติวิธีการไว้ เด็กที่กระทำความผิดจึงได้รับการปฏิบัติเช่นเดียวกับผู้ใหญ่ ซึ่งเป็นการไม่เหมาะสมและมีผลเสียหายแก่เด็ก ต่อมาในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม สมัยจอมพลป.พิบูลสงครามเป็นนายกรัฐมนตรี รัฐบาลได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของเด็กและเยาวชนที่กระทำความผิด จึงได้ส่งคณะผู้พิพากษาไปดูงานที่ต่างประเทศ ภายหลังกลับจากดูงานจึงได้ตราพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลคดีเด็กและเยาวชน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ และพระราชบัญญัติวิธีพิจารณาคดีเด็กและเยาวชน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ขึ้น และได้เปิดทำการศาลคดีเด็กและเยาวชนกลางขึ้นครั้งแรก เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า โดยพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เสด็จพระราชดำเนินทรงประกอบพิธีเปิดอาคารศาลคดีเด็กและเยาวชนกลาง ณ อาคารศาลแขวงพระนครใต้ หรืออาคารศาลโปริสภาเดิม ส่วนอาคารที่ทำการถาวรได้ก่อสร้างขึ้นบนที่ดินราชพัสดุในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก พระราชดำรัสเนื่องในการเปิดศาลคดีเด็กและเยาวชนกลาง ยี่สิบแปด มกราคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า อนาคตของชาติทุกชาติย่อมขึ้นอยู่แก่เด็ก เพราะเด็กก็คือผู้ใหญ่ในเวลาข้างหน้า ถ้าบุคคลได้รับการอบรมบ่มนิสัยให้เป็นพลเมืองดี อยู่ในศีลธรรม เคารพต่อกฎหมายของบ้านเมืองเสียตั้งแต่ยังเยาว์ เมื่อเติบใหญ่ขึ้นเป็นพลเมืองของประเทศก็จะมีแต่คนดี และประเทศจะเจริญก้าวหน้าต่อไปได้ ก็โดยต้องมีพลเมืองดังว่านี้ งานนี้เป็นงานใหญ่ งานใหม่และยุ่งยาก เพราะไม่ใช่เป็นเรื่องของศาลเท่านั้น แต่หากมีความสัมพันธ์กับปัญหาการศึกษา ปัญหาทางเศรษฐกิจ และเกี่ยวกับสวัสดิภาพของประชาชนอยู่ด้วย เนื่องจากอาคารที่ทำการศาลเยาวชนและครอบครัวกลางราชินีมีขนาดเล็ก
ถนนราชิ
มีความคับแคบและทรุดโทรม จึงมีการย้ายที่ทำการศาลจากเขตพระนครมายังเขตจตุจักร เมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ขณะทรงดำรงพระราชอิสริยยศ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร ได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์และเปิดอาคารที่ทำการศาลเยาวชนและครอบครัวกลาง ในวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด